เชียร์ ฑิฆัมพรให้อดีตนางเอกช่องเจ็ดตัวท็อปยืมเงินส่งเรียนจนจบ พิม พิมประภาพรั่งพรูความรู้สึกที่มีต่อเชียร์ ฑิฆัมพรหลังเคยช่วยเหลือเรื่องเรียนถือเป็นครั้งแรกที่นางเอกสาวพิม พิมประภายอมเปิดใจถึงเรื่องราวสุดประทับใจที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนว่าครั้งหนึ่งครอบครัวมีปัญหาด้านการเงินจนไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมที่มหาวิทยาลัยแต่ได้นักแสดงรุ่นพี่อย่างเชียร์ ฑิฆัมพรยื่นมือเข้ามาช่วยให้ยืมเงินเพื่อจ่ายค่าเทอมพิม พิมประภาเผยว่าตอนนั้นเหลือเงินหลักร้อยในบัญชีถึงขั้นที่ยืนร้องไห้หน้าห้องบัญชีเพราะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเทอมมันคือเรื่องการศึกษาที่ครอบครัวเราให้ความสำคัญมาโดยตลอดแต่วันนี้ที่เรานำเงินเก็บที่มีทั้งหมดไปช่วยครอบครัวเราก็ไม่รู้ว่าเราจะหามาจากที่ไหนตอนนั้นพิมเล่นละครกับพี่เชียร์ ฑิฆัมพรเขาก็รับรู้ปัญหาของพิมมาตลอดเขาจึงยื่นมือเข้ามาช่วยจ่ายค่าเทอมให้เราพอเราได้เงินมาเราก็รีบคืนพี่เขาทันทีซึ่งพี่เชียร์อาจจะไม่รู้ว่าหนูรักพี่เขามากพี่เขาคือคนหนึ่งที่มีพระคุณกับหนูขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ